สวัสดีครับพบกับผมช่อง FTN ฟาร์ม ช่องของคนรักวัวของทุกท่านมาแล้วนะครับผมวันนี้ก็อยู่คอกของคุณตาวิเชียรเช่นเคยนะครับผมนักปราชญ์เลี้ยงวัวของเรานะครับผมคุณตาครับสวัสดีครับผม
อ้าวสวัสดีครับผมไอ้ข้อยี่สิบอ่ะวันที่ยี่สิบพฤษภาเนี่ย
โอ้ครับผมนี่นี่นี่
ไอ้ที่นมใหญ่วันนั้นน่ะที่กินไม่ได้ที่ตาจับมัดอ่ะ
อ๋อตัวนี้ใช่ไหม
นี่แหละดูลูกมันโตไหม
โอ้โตไวมากเลยครับผม
ได้วัวได้ยี่สิบวันเนี่ยยี่สิบเอ็ดวันวันนี้เนาะ
ครับผม
มันคลอดวันที่ยี่สิบลูก
นี่โอ้กระดูกใหญ่ดีนะตานี่
เออดูลูกไอ้แดงใครใครสนใจมาซื้อไอ้แดงไปคุมฝูงรับประกันแดงทุกตัว
โอ้ ตาจะขายอยู่บ่อยแดง
ขายจะถูกราคา แสนกว่าบาทก็ขายแล้วแหละ
<laughs> นี่แสนกว่าบาทนี่ขายเลยไอ้แดงใช่ไหม
เอาชั่งกิโลยังได้แล้วมันเป็นตัน
ครับผม
แต่ถามว่าเอาแล้วทำไมตาแมวตามันได้เยอะแล้วอ่ะ
เต็มคอกแล้วนะครับผม
ไม่หนึ่งคือตาได้ลูกมันแล้ว
ครับ
แต่นี่ตาจะใส่พวกไอ้หูเล็กอะนะ
อ๋อ
เพราะไอ้ที่ตาแนะนำให้คนอยากเอาไอ้แดงทำพันธุ์นี่คือไปเอาสายเลือดมันแดงก่อน
ครับผม
และกระดูกใหญ่
กระดูกใหญ่
กระดูกลูกวัวได้ได้เกิดยี่สิบวันอ่ะ
นี่
นี่อืมอืม
ตัวใหญ่นะนี่
เออ
อ่า
และตอนนี้ตาเอาไปทับอ่ะ เดินทับอ่ะ
ครับผม
มันก็มีปัญหาเพราะอะไรแม่เล็ก
ตอนนี้ใช่ไหม
ก็เดินทับวัวเขาอ่ะมันแม่เล็กทับยาก
ครับผม อืม
แต่ถ้าอยู่ในคุมฝูงอ่ะ ทับแต่คุมฝูงตัวเองหรือไม่งั้นก็ต้องรีดน้ำเชื้อนะ
ครับผม
อืม แต่รับประกันแดงนี่ลูกมันมีแต่แดงทุกตัวเลยนี่ดูแม่ดำนี่ก็แดงนี่
นี่นี่นี่เดี๋ยวมาดูลูกนะครับผมนี่ผลงานในเจ้าแดงนะครับผม
นี่
นี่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 
นี่แม่ดำกับลูกแดงนี่
อันนี้กี่วันครับตาเนี่ย
อันนี้ได้เดือนฝ่าแล้วนี่
โอ้แม่ดำลูกแดงนะครับผม
น้ำนมไม่ค่อยดี
ครับ
แล้วนี่
อ่า
และนี่แม่ขาวก็ลูกแดง
แม่ขาวก็ลูกแดง
อ้าว
เดี๋ยวตามไปดูนะครับผม คุณตาแข็งแรงดีเนาะช่วงนี้เนาะฝนตก
มันก็มีไอเนี่ย
ครับ
เนี่ยเจอไอ้ ฟันฟันเอาไอ้นั่นน่ะเอาไอ้โควิดมาไว้ในตัวอย่างว่าแหละ
ครับผม
ก็พอฝนตกปุ๊บตายจะเป็นไอ นี่ก็ลูก
นี่ใช่ไหมตา
นี่ก็ลูกตัวลูกไอ้แดงนะนี่ครับ
โอ้แดงแป๊ดเลย
นี่แม่ก็ไม่ได้นี่
ใจลูกแดงทุกตัว
แม่ก็ไม่ได้โต้นี่
ต้องบอกว่าเป็นแม่ไทยกระโดงเรานี่เองนะครับผม
นั่นแหละนั่นแหละดู
อ่า นี่ดูดูดู
อ้าวแล้วถามเดี๋ยวก็ดูไล่ไปมันจะใช่ลูกแม่มันไหมเนาะ
เดี๋ยวไล่มาให้ดูจะใช่ลูกแม่ไหม
เดี๋ยวคนจะหาว่าอ้าว
<laughs> เอามามามา
ไป นี่ ยานไปหาแม่มัน
อ่า จะให้ดูว่าใช่ลูกมันไหม
อืมกระดือเนี่ย ก็แม่มันลูกมัน
<laughs> คุณตาวิเชียร
ฮะ
น่ารักมากครับผม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวดูแม่
อ้าว เดินเซไปนู่นแล้ว
เดี๋ยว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 
<laughs> อ่า
เนี่ยมันมีแต่ลวยแดงทั้งนั้นเนี่ย
ลูกเจ้าแดงเต็มคอกแล้วนะครับผม
นี่นอนนี่ก็ลวยแดง
ฝั่งนี้ก็ลูกเจ้าแดงนะครับผมนี่นี่นอนอยู่
อ้าวแล้วตอนนี้มันอายุตอนนี้เลือดมันนิ่งแล้ว
อ่า ครับผม
มันจะออกมาแดงหมดแล้วครับนี่
ครับผม
แม่นี่ก็นี่
นี่แม่ขาวนี่นะครับผม
นี่ลูกแดง
นี่ใช่ไหมลูกเขา
เนี่ย
อ๋อนี่นี่นี่ นี่ครับผม
แล้วก็นี่ ติดตาได้นี่ได้ตัวเมียเยอะแล้วนี่
อ่า
เราต้องเอาลูกเนี่ยทับเลือดนอก
ครับผม
แต่ตอนนี้ตาได้โครง กระดูกใหญ่แล้วตอนนี้พอกระดูกใหญ่แล้วยังไงแล้วก็ได้สายเลือด
ครับ
เลือดแดงก็ดูนี่แม่ขาวเนี่ยดูลูกแดงอ่ะ
นี่นี่นี่
นี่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 แม่นี่ทำไมมันตัวเล็กนี่เดียวก็แม่สาว
ครับผม
แม่วัวเพิ่งสองปีเอง
อ่าเดี๋ยวให้ดูนะครับผมนี่
ก็ดูลูกมันอืม
นี่ ลูกนี่แดงแป๊ดเลย
อืมดูตัวผู้อ่ะนี่
ตัวผู้
เขาไอ้คนอยากขายอ่ะ
ครับ
เขาจะซื้อแม่แม่ติดลูกติดอ่ะเนาะ
ครับ
เขาก็อ้างว่าเนี่ยลูกมัน
อ่า
เพื่อจะขายง่ายไง
ครับผม
คนเห็นลูกสวยแม่ไม่สวยเขาก็จะได้ซื้อไปออกลูกไง
อืม ครับ
ก็เหมือนแม่นี่มันสมกันที่ไหนดูสองดูดิดูลูกกับแม่แม่เล็กนิดเดียว นั่น ถ้าไม่ใช่แม่ลูกอ่ะ ไล่ไปอ่ะมันจะไม่ใกล้เลยแหละมันจะพ่นมันจะปิดแหละ
มันจะไล่เลยใช่ไหม
อันนี้ดูมันกินนมอยู่
อันนี้คืออันดับแรกเลยใช่ไหม
เขาไม่ได้รู้จักในโคกนี่ถ้าอย่างตาเนี่ยเขาหกไม่ได้เพราะเขามาซื้อวัวในโคกอ่ะ
อ่า ครับผม อ่า
ตาจะโกหกทำไม
เสื้ออะไรครับตาเนี่ย
โอ้ วันนั้นตาซื้อ
รถไถใช่ไหม
รถไถ
ผมนึกว่าเสื้อติ๊กชีโร่ไม่เคยเปลี่ยนแปลง <laughs> บอก
มา ซื้อ
เอฟ ซี ว่าระวังให้ระวังเรื่องอะไรบ้างอะไรเงี้ย
ก็ระวังอ่ะต้องดูเอาเอง
อ่า
ซื้อวัวถ้าซื้อวัวเลี้ยงอ่ะ
ครับ
เราต้อง เราต้องเสี่ยงว่าขาดทุนหนึ่งหมื่นไว้ก่อนแหละ
ครับผม
เพราะเราเราซื้อเผื่อ เกิดมันพลาด เกิดสมมติว่าเรากะว่าจะได้ลูกมันไม่ได้ล่ะ
ครับผม
เราก็ต้องขายทิ้งเหมือนตาซื้อแม่ตัวหนึ่งตั้งห้าหกเดือนแล้ว
ครับ
มันทับไม่ติดนี่แม่นี่เจ็ดแปดเดือนติดแล้วเนี่ย
ไหนครับ
จากจากที่เราซื้อจากตลาดนัดอ่ะ ขอพี่ จำได้ไหมแม่เล่เนี่ยทุกคน
อ๋อนี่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 
ทุกคนถ้าดูคลิปตาก็จะจำแม่เล่ตัวนี้ได้
ครับ
เพราะเขาว่าวัวตัวนี้มันเป็นหมันน่ะ
ครับผม
นี่ตามมาทับจนติดแล้วนี่ดูท้องตึงๆเห็นไหม
นี่นี่นี่ ครับ
ว่าจะติดนี่
นี่กว่าจะติดตัวนี้ต้องบอกจริงๆว่าใหญ่มากครับผม
สิบเดือนอ้าวเนี่ยคนดูคลิปตาจะเจอเลยอยู่ตรงมุมตะวันออกที่ตาซื้อเท่านั้นน่ะ
ครับผม
ไอ้สี่หมื่นสี่อ่ะคนสุโขทัยมาซื้อวัวด้วยไง
ครับผม
แล้วเราไปซื้อตัวนี้มาต้องอยู่ตะวันออกตลาดอ่ะ
ครับ
ข้างห้องน้ำอ่ะเนี่ยแม่นี่เนี่ย
จำได้ครับ อ่า
คนมองเห็นจะจำวัวตัวนี้ได้เลยแหละไอ้พวกพ่อค้าหนุ่มๆอ่ะ
ครับผม
เออถ้าดูคลิปตาเนี่ยเนี่ยท้องแล้ว
นี่นี่ ครับผม
ดูนมใหญ่ตาทำจนติดอ่ะแม่ตา
กำหนดคลอดตอนไหนครับตาเนี่ย
ประมาณกรกฎา
กรกฎานี้นะครับผมเตรียมลุ้นเลย กรกฎานี้จะมีคลอดอีกกี่ตัวครับตาหลายตัวเลยใช่ไหม
กรกฎานี้ไม่เยอะหรอกสองตัวมั่ง
อ๋อสองตัว
เนาะเนี่ย ไอ้พฤษภาไอ้ มิถุนาเนี่ยยังคลอดอีกสามตัวเนี่ย
นี่นี่ครับผมตัวนี้ด้วยนะครับผมนี่
นี่ดูนม
โอ้ยนมใหญ่แล้วนะนี่
นมใหญ่จะคลอดแล้วดูมันยุบแล้ว
ครับผม อ่าแม่ท้องเดี๋ยวนี้ตาก็จะขังแยกไว้แบบนี้นะครับผม
มันกลัวแทง
กลัวแท้งใช่ไหมตา
อืมกลัวมันชนกันไปเบียดมันเบียดกันกินน่ะ
ผมถามหน่อยสำหรับคุณตาตั้งแต่ตาเลี้ยงวัวมาเคยแบบมีการชนกันแล้วแท้งไหมตา
ไม่มีนะ
ไม่มีนะครับผมแน่นอนจริงๆอ่า
ไม่เคย ไม่เคยวัวแทง แต่เราเผื่อ
ระวังไว้
ระวังไว้กันไว้และสองแม่ท้องอย่าให้มันกินเยอะๆมันอิ่มอ่ะ
ครับ
พอกินรวมไอ้พวกนั้นมันกินอิ่มมั่งไม่อิ่มมั่งมันกินฟางต่อได้
อืม
อันนี้เราให้อาหารเป็นพิเศษหน่อย
ครับผม
อืมอันนี้ครบกำหนดเมื่อวันที่เก้า
ครับผม
นี่แหละไอ้น้ำเชื้อสามพันแปด
โอ้ใหญ่มากตัวนี้
ตลาดนัดเลย
ตัวนี้ตาผสมแพงมากนะครับผม
อืมไม่เอาโหลดใส่แล้ว
ครับ
ไอ้สามพันเก้า
อ่า
ไอ้สามพันแปด ไอ้แม่นี้มันซื้อตลาดนัดเราเนี่ยตลาดบ้านสวายเนี่ย
ครับ
เซ็นก็มาก่อนนัดหนึ่งอ่ะ
อืม
เนี่ยเจ้าของที่เซ็นเนี่ย
เซ็นมาด้วยใช่ไหม
อ่าถ้าเจอเขาจะบอกอู้
อู้
ท้องแล้วเอามาได้ยี่สิบวันก็ทับเลย
ครับผม
และเจอเจ้าของวัวแล้ว ไอ้เจ้าของวัวก็อยู่บ้านกระเทียมนี่เองเจ้าของเดิมอ่ะ
ครับผม อ่า
เขามาขายของเขาแวะดูวัวก็ว้าววัวเขาเนี่ยมาอยู่ที่นี่
นี่ อ่า
ดูนมมันใหญ่จนเนี่ย
เดี๋ยวมาดูนะครับผม
ดู
เก่งมากครับคุณตาเนี่ย
มันไม่ต้องชนหรอกไม่ต้องกลัวชน
ผสมครั้งเดียวติดเลยนะผมเนี่ย
อืมเดี๋ยวโอ้ยทำไมติดเสร็จเลย
เก่งจริง
น้ำเชื้อแพงเพราะไอ้น้ำเชื้อแพงนี่เขาเก็บดีดู
ครับผม
ไอ้จิ้มมันบวมแน่นี่ดูนม
อ่านี่รอลุ้นได้เลยนะผมนี่
ไม่กี่วันหรอกเนี่ยวันพระนี่แน่ๆเรียกวันอะไรแล้วเนี่ย
วันพระนี่แน่ๆมี เอฟ ซี คอมเมนต์ด้วยครับตาว่าวัวชอบครอบวันพระนี่
อ้าววันศีลวันโกนวันพระวัวชอบเพราะสังเกตดูได้เลย
ครับผม
อ้าว
อ่า
ใครก็ได้คอยดูเด้อ